September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I
ปีละครั้งอย่างน้อย มากที่สุดเนาะอย่างมากที่สุด
ครับตั้งแต่โรงแรมมันปิดเลยเยอะเลยครับ
ได้ดูเยอะ เพราะห้องมันแคบ
ปีหน้าคงจะได้ไปโรงแรม
ครับ
ก็ดีใจที่มากันแน่นหนา ก็ ปีนี้เรา เสียไปกี่คน
สามครับ
สาม ก็ปีนี้ไม่มีสถิติเพิ่ม
ไม่มีครับไม่มีครับเรา
ปีหน้าก็ไม่มีเพิ่ม
จะคงนี้ครับเพราะว่าวันนี้คนที่ไม่มาคือคนที่เสียชีวิตครับ
โอ้ดีมากเลยครบเลย
สิ่งที่เธอทำทุกวันนี้มันจะย้อนไปตอบสนองพวกเธอ เธอทำความดีลูกเต้าเธอก็จะเจริญไปเหมือนเธอ เธอทำอะไรก็ตามสิ่งที่เธอคิด ครูขอให้เธอได้สมปรารถนา แล้วก็ขอให้รอ8คุ้มครองพวกเธอทุกคนด้วย
ครับขอบคุณครับ
ใส่กันบ้าง ในการทำงานในการที่มีปัญหาอะไร เพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะช่วยเรา เพราะในการเกาะกลุ่มกันเอาไว้เป็นสิ่งที่ดีดีใจจริงๆแล้วก็ จะเป็นอย่างที่อาจารย์ศรีสุดาว่าจะพยายามมาให้ได้ทุกปี ถ้าเธอแน่นอนว่ามิถุนา สัปดาห์ที่2ถึงจะไม่มีโควิดก็จะพยายามที่จะไม่ให้ มี
ถึงหามาก็ยังไปหามาครับ
ขอบพระคุณครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวครับอาจารย์ผมสงสัยครับอาจารย์ ไอ้ชลบุรีนี่ไกลกว่าเชียงรายกับเชียงใหม่เหรอ
เชียงรายก็บอกแล้วว่าไกลไง
ไม่ได้ยินชลบุรี
เขาพูดเชียงรายมึงไม่ฟังเอง
Upside down. I guess I'm the needy one now. Feelings all turned upside down. I guess I'm the needy one, needy. Now the tables have turned.